สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปเหมือนแนนซี่จวดจัดมาละจ้าแนนซี่จวดจัดมาในเมนูหมกเขียดน้อยหมกเขียดตะเอนี่ค่ะ ลวกแล้วล้างแล้วย่างดีเขียดขาลงเงงละง่างอยู่นี่ค่ะเขียด ลวกแล้วย่างดี ผักที่จะใส่มีผักคุณตู ผักบัวแล้วก็ผักซีขิวผักซีขิวกับผักซีลาวนี่แหละค่ะ เครื่องค่ะ ผักบัวกระเทียมตะไคร้แล้วก็หมักพริก ตำเลยค่ะ แบบใส่เครื่องหลายๆมันยังหอมพี่น้อง หมกเขียด ใส่ผักคุณตู หมกเขียดหมกเขียดหน่อย หมกเขียดนี่ตะเขียดนี่ บ่ได้ไปไต่เด้อค่ะ ซื้อมาตลาดดอกจาน ตลาดลานดอกจาน เขียดหน่อยนี่ เพราะว่าไต่บ่ได้ไต่คันหาก็มีแต่ขัวเขียดขัวอันดินทรายอะโลด บ่อยู่ดอกวันเสาร์นี่สิไปหาขัวขี้ดินทรายอยู่
เสยอยู่ไกลกัน
แหลกเรียบร้อยแล้วจ้า แหลกเรียบร้อย เขียดค่ะ เอาเขียดใส่ปรุงเครื่องเลยค่ะค้างในงังๆนี่ เขียดนี้ลวกเสียบแล้วนะคะ ผู้ใดกินเขียดเนี่ยค่ะแต่บ่กินกบ แน่นสี่นี่ย่าให้เขาตัวได้กินทุกอย่าง เขียดแล้วก็มาขบัวค่ะขเบือใส่ลงต่ำๆบ่ใส่หลายเลยค่ะใส่น้อยนึง ขัวได้ซ้ำนี่ บ่ใส่แล้วก็ใส่จนเบิดนั่นล่ะ ปลาแดก ซิกเนเจอร์ใส่หลายแซ่บหลาย แป้งนัว น้ำปลาน้อยหนึ่ง บ่เข้มหรอกค่ะเข้มกะยา เกลือ โคเลโคเลค่ะ บ่เข้มหรอกค่ะ บ่นัวพร้อม
เกือบไผนี่
ผักค่ะ
เกือบผู้ใด
เอาลงไปเลยเอาใส่หลายก็บ่เป็นหยังค่ะมันจะยุบอยู่ หมักเขือเขือ เขียดนี่ใส่มะเขือเขือแล้วยังเสียบ หมักพริกนี่เอาไว้ถ้าใส่กับใบมะกรูดค่ะ หมักพริกนี่เอาไว้ถ้าใส่เป็นท็อปปิ้งทั้งหน้า เน้นผัก ตำเลยค่ะ ตำใส่กันเลย อย่าตำแห้งนะมันสิมุน ยั่ว เขาเรียกยั่วยั่ว มาเด้อพี่น้องเด้อหมกเขียดเด้อพี่น้องเด้อ ยั่วยั่วเข้ากันแล้วค่อยมาหมกค่ะ เรียบร้อยจ้าบัดนี้มาหมกกันเลยมาหมกกันเลยค่ะ สีสัน หอมเครื่องเคียงขนาด มาจ้ามาหมก มาหมกกันเลยจ้ะ
แต่ต้องกินหูบะเลยเลย เอาน้องใหม่ให้มันอีกเอาเมื่อ
พอมา หมกเขียดจ้าหมกเขียด เขียดซื้อมาร้อยหนึ่ง ล้านดอกจาน โอ้ย ลืม มกผ่านไปสองมกแล้วลืม เฮ้อเฮ้อแต่ยังหัวนะพี่น้อง ลืมหมกพริก <laughs> ใส่ก่อนเด้อ เนี่ยกิน อาหารบ้านเฮาจ้ามีแต่เนี่ยแซ่บแซ่บ หมักพริก มกนี่ ยังสิเสียดนัวๆไว้แน่นะคะ เพราะว่าถ้าจับ ทำจางเดี๋ยวจะไม่อร่อย
ยังไปบ่ถอย เอาเลย
พริกท็อปปิ้ง หนึ่งไว้บ่โดนค่ะ สามสิบนาทียี่สิบนาทีก็ได้แล้วค่ะ ก็สุกแล้ว ใส่หมกพริก แซ่บคือหมกกบนี่ ท็อปปิ้ง พริก พริกพริกลาว สอนใบตองก่อน เรียบร้อยแล้วจ้าหมกเขียดตะแอหมกเขียดไส้เขียดไส้บ่แม่นเขาเอิ้นเขียดตะแอนั่นคือ เขียดตะแอเขียดน้อยๆน้อยก็เขียดไส้อีกตัวมันมึนๆน่ะนะ เนี่ยค่ะ เข้าไปไต่มามั่งขามาขายอยู่ร้านดอกจันนั่นสิเรียบร้อยแล้วค่ะไปมกกันค่ะไปข้างไฟ ประมาณสามสิบนาที ยี่สิบนาทีก็ได้กินแล้วค่ะพี่น้องปิดฝาไว้ สุกแล้วล่ะค่ะ อุ้ยขวนเลย อืมจะตะกินแท้ มาขายแกงซีมเบิ่งค่ะพี่น้อง
มึงหนามันนี่แน่
ว้าว สุกแล้วจ้า ไปค่ะพี่น้องไปกินข้าวกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะหมกเขียด สุกแล้วจ้า
หัว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ